เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ ผมได้มีโอกาสโพสต์หนึ่งลงไปนะครับ ซึ่งเราจะพูดถึงระบบความเชื่อที่ส่งผลต่อความสำเร็จของเราครับ แล้วก็จริงๆผมก็ไม่รู้นะครับว่าตอนที่อัดวิดีโอนี้จะมีคนให้ความสนใจเยอะแค่ไหนนะครับ แต่สุดท้ายผมก็จะทำคลิปวิดีโอออกมาอยู่ดีครับ เพราะผมเชื่อว่าถ้าวันนี้เรารู้ว่าระบบความเชื่อของเรามันทำงานยังไง มันจะส่งผลอย่างมากเลยครับกับความสำเร็จของเรา และถ้าวันนี้คุณอยากที่จะประสบความสำเร็จได้ไวขึ้น มีชีวิตที่เติบโตก้าวไปข้างหน้าได้ไวขึ้น และมีความสุขกับทุกๆวันมากขึ้นนะครับ คุณต้องดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบครับ เพราะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง belief system ครับ belief system ครับ มันคือระบบความเชื่อของเราแต่ละคนครับ ว่าความเชื่อนั้นมันทำงานยังไง และแต่ละขั้นตอนจนออกมาเป็นผลลัพธ์หรือความสำเร็จนั้น มันต้องผ่าน process อะไรบ้าง ซึ่งแต่ละ process เราต้องทำอะไรกับมัน เพื่อให้เรายิ่งติด speed เราและเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น ผมมีคำถามครับทุกคน ผมอยากให้คุณลองนั่งหลับตาแล้วฟังประโยคนี้ดีๆนะครับ คุณคิดว่าอะไรส่งผลต่อผลลัพธ์หรือความสำเร็จในชีวิตของคุณนะครับ หลับตานะครับ ค่อยๆนึกว่าอะไรที่มันส่งผลจริงๆ คุณจะได้คำตอบสารพัดหลายๆอย่างเลยครับคำตอบนั้นไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ หลังจากที่คุณได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณลืมตาขึ้นมาครับ และให้คุณจำ belief system นี้ไว้ให้ดีนะครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาในชีวิตของเราครับ ทุกอย่างเลยนะ ล้วนมาจากการกระทำของเราในแต่ละวันครับ และการกระทำในแต่ละวันของเราล้วนส่งผลมาจากอารมณ์ของเราครับ อารมณ์ทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นบวกเป็นลบแง่ดีแง่ร้ายแค่ไหนครับ มันมาจากความคิดของเราครับ ความคิดของเราที่ออกมาครับ ไม่ว่าจะเป็น positive หรือ negative คือคิดบวกคิดลบอะครับ ล้วนมาจากความเชื่อของเราครับ ดังนั้นมันจะส่งผลเป็นเหมือน domino effect ครับ ความเชื่อส่งผลต่อความคิด ความคิดจะส่งผลต่ออารมณ์ของเรา อารมณ์จะส่งผลต่อการกระทำและจนสุดท้ายมันจะส่งผลกลายเป็นผลลัพธ์ในชีวิตของเราครับ พูดง่ายๆเลยครับ ถ้าวันนี้คุณอยากรู้ว่าคุณจะทำยังไงให้คุณประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ อันนี้คือความสำเร็จใช่ไหมครับ อันนี้ตัวตั้งต้นเลยครับ คือความเชื่อครับ คุณต้องมีความเชื่อว่าคุณสามารถประสบความสำเร็จได้ และคุณเกิดมาเพื่อเป็นคนสำเร็จครับ แต่พี่จะบ้าเหรอ ผมจะไปทำให้ตัวเองเชื่อแบบนั้นได้ยังไง นั่นแหละครับ มันเลยเป็นประเด็นว่า แล้วความเชื่อมันมาจากไหนกันแน่ มาจากศาสนาเรา มาจากสิ่งที่เราเคารพหรือมาจากอะไรกันแน่ครับ ทุกคนคิดว่าความเชื่อมาจากอะไรครับ ลองคอมเมนต์บอกหน่อยครับว่าความเชื่อมาจากอะไร ติ๊กตอก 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 เฉลยนะครับ ความเชื่อมาจากประสบการณ์ในอดีตของเราครับ ทุกๆประสบการณ์ในอดีตของเราทั้งหมดเลยครับมันส่งผลต่อความเชื่อของเราอย่างมากครับถ้าวันนี้คุณเคยลงทุนแล้วหมดตัวความเชื่อของคุณก็คือการลงทุนมันเสี่ยงมันทำให้เราหมดตัวและเราก็จะคิดแบบว่า ผมไม่อยากลงทุนเลยผมเคยหมดตัวมาผมไม่กล้าที่จะเสี่ยงแล้วส่งผลต่ออารมณ์คือ fail down รู้สึกว่าถ้าเราลงทุนอีกก็หมดตัวอีกส่งผลให้การกระทำของเราคือไม่ลงทุนจนสุดท้ายผลลัพธ์ที่ออกมาคืออะไรครับก็อยู่เท่าเดิมครับไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมดังนั้นถ้าวันนี้เราจะแก้ความสำเร็จของเราหรืออยากให้ความสำเร็จของเรามันไปได้ไวขึ้นกว่าเดิมเราต้องมาแก้ที่ระบบความเชื่อของเราครับก็คือประสบการณ์ที่ผ่านมาของเราแต่เราไม่มี time machine เพื่อย้อนเวลากลับไปแก้อดีตของเราถูกต้องไหมครับฉะนั้นสิ่งที่เราสามารถแก้ไขได้คืออะไรครับถูกต้องครับคือปัจจุบันครับเมื่อกี้ครับที่ผ่านมาที่ผมพูดว่าให้เรากลับไปแก้อดีตใช่ไหมครับอันนั้นนะครับกลายเป็นอดีตไปเรียบร้อยแล้วครับตอนที่ผมพูดว่าปัจจุบันมันก็กลายเป็นอดีตไปเรียบร้อยแล้วครับแสดงว่าสมการนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคำว่าอดีตเลยครับมันเกี่ยวกับคำว่าปัจจุบันอย่างเดียวครับถ้าวันนี้คุณอยากให้ความเชื่อของคุณคิดว่าคุณสามารถสำเร็จได้ความเชื่อของคุณคิดว่าคุณสามารถรวยได้ความเชื่อของคุณคิดว่าคุณเกิดมาเพื่อกลายเป็นผู้ชนะได้คุณต้องเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณณปัจจุบันก่อนครับก่อนที่คุณจะทำให้ความเชื่อของคุณมั่นใจได้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆมันมาจากความไม่เชื่อก่อนอยู่แล้วครับตอนที่ผมเริ่มต้นพัฒนาตัวเองครับผมก็ไม่เชื่อนะว่าผมจะสำเร็จได้ผมก็ไม่เชื่อนะว่าผมจะรวยได้แต่เมื่อผมยอมสเปนเวลาไปกับการเรียนรู้จ่ายเวลากับการเรียนรู้วันละนิดวันละนิดครับพฤติกรรมผมมันเปลี่ยนครับคราวนี้ผมอยากให้คุณคิดใหม่อีกรอบนึงครับมันย้อนกลับครับการกระทำของเราส่งผลต่ออารมณ์อารมณ์ส่งผลต่อความคิดความคิดปรับเปลี่ยนเป็นความเชื่อครับมันอาจจะ reverse กลับนิดนึงนะครับพอเรา action ด้วยการเรียนรู้พัฒนาตัวเองทุกวัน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 ครับมันจะทำให้อารมณ์ของเราหรือ stage ภาวะอารมณ์ของเราอยู่ในจุดที่ happy มากครับและทำให้เราเรียนรู้ทุกอย่างได้อย่างสนุกมากครับและมันทำให้ความคิดของเราครับค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิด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 จากคนที่คิดว่าแม่งยากกลายเป็นมันง่ายจากคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้กลับเป็นไปได้จากคิดว่าเราคงทำไม่ได้กลับเป็นเราทำได้เมื่อเราคิดในทางที่เป็นบวกแล้วความเชื่อของเราค่อยๆแปรเปลี่ยนครับจาก1กลายเป็น2จาก2กลายเป็น3เป็น4เป็น5จนถึง100ครับจนสุดท้ายคุณก็จะกลายเป็นคนที่เชื่อมั่นโดยปริยายครับอย่างถ้าคุณถามผมว่า ผมจะรวยไหมผมจะประสบความสำเร็จไหมผมจะไปถึงพันล้านอย่างที่ผมตั้งไหมผมตอบได้อย่างมั่นใจเลยครับว่าผมเกิดมาเพื่อเป็นเศรษฐีพันล้านครับณตอนนี้มันอาจจะยังไม่ถึงและมันอาจจะยังอีกไกลสมการเดียวที่ทำให้ผมไปถึงจุดนั้นได้ครับคือเวลาครับตอนนี้ทรัพยากรในตัวผมทุกอย่างเพียบพร้อมหมดแล้วครับผมรอแค่เวลาและผมจะลงมือทำมันอย่างต่อเนื่องจนผมถึงเป้าหมายของผมครับอันนั้นคือความเชื่อ ที่ผมกระทำมันมาบ่อยๆ ซ้ำๆย้ำๆทุกวันจนความเชื่อผมมันแข็งแกร่งขึ้น แข็งแรงขึ้น แข็งแกร่งขึ้น แข็งแรงขึ้น จนทำให้ผมมั่นใจกับคำพูดที่ผมพูดออกไปครับ ผมอยากให้คุณทำเช่นกันครับ ปรับเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันวันละนิดครับ วันละนิดวันละหน่อยพอนะ มันจะค่อยส่งผลให้คุณมั่นใจขึ้นครับ มั่นใจขึ้นครับ มั่นใจขึ้นครับ แต่วิธีนี้มันใช้เวลาถูกต้องไหมครับ ผมมีวิธีหนึ่งให้คุณครับ ให้คุณไปยืนหน้ากระจกครับ และพูดกับตัวเองว่า ฉันเกิดมาเพื่อจะเป็นจุดจุดจุดครับ ใส่สิ่งที่คุณอยากจะเป็นลงไปครับ ให้พูดและให้เรารู้สึกมันจริงๆครับ และเมื่อคุณรู้สึกแล้วให้คุณหลับตานะครับ หลับตาตามผมเลยครับ หลับตาและจินตนาการถึงตอนนั้นที่คุณกำลังเป็นครับ นึกถึงความสำเร็จที่คุณอยู่ตรงนั้นแล้วครับ และให้คุณพูดประโยคนั้นซ้ำๆครับ อย่างเช่นผมนะครับ ผมคือเศรษฐีพันล้าน ผมสามารถเป็นเศรษฐีพันล้านได้ผมมั่นใจว่าผมสามารถเป็นได้จริงๆ ให้คุณรับรู้ถึงความรู้สึกนั้นครับ และจินตนาการถึงตอนนั้นว่าเมื่อคุณเป็นเศรษฐีพันล้านแล้ว คุณเห็นอะไร คุณได้ยินคนพูดกับคุณว่าอย่างไง และคุณรู้สึกยังไงครับ ให้คุณจำความรู้สึกจำภาพและจำเสียงเหล่านั้นไว้ให้ดีนะครับ และให้คุณทำแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆครับ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับไสยศาสตร์ หรือเกี่ยวกับความเชื่อใดทั้งสิ้นครับ แต่ผมกำลังทำให้คุณโปรแกรมหรือสั่งจิตใต้สำนึกของคุณว่าคุณคือคนที่เกิดมาเพื่อสำเร็จครับหนึ่งในหนังสือที่ผมแนะนำนะครับคือ Atomic Habits ครับ มันคือหนังสือเล่มนี้ครับ Atomic Habits ครับ มันคือหนึ่งในหนังสือที่ผมอยากแนะนำให้คุณเลยครับ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนขี้อายนะ และคุณไม่อยากจะได้แบบ fast track ที่แบบเป็นทางลัดนะครับ ที่ทำให้คุณเชื่อมั่นได้ไว หนังสือเล่มนี้ตอบโจทย์ครับ ค่อยๆ ปรับเปลี่ยนการกระทำของคุณวันละเปอร์เซ็นต์วันละเปอร์เซ็นต์วันละเปอร์เซ็นต์วันละนิดเดียวครับวันละนิดละหน่อย แล้วมันจะส่งผลในระยะยาวให้คุณเป็นคนที่มั่นใจมากขึ้น เป็นคนที่เชื่อมั่นมากขึ้นว่าคุณสามารถสำเร็จได้จริงๆครับ แต่ผมแนะนำนะ เวลามันไม่เคยรอใครครับ ความสำเร็จเช่นกันมันไม่เคยรอคุณครับ คุณใช้ fast track เลยครับ มันช่วยคุณได้จริงๆ แต่คุณต้องมั่นใจนิดนึงนะครับ คุณอาจจะเขินในช่วงแรกทำมันทุกวันซ้ำๆซ้ำๆบ่อยๆครับ และคุณจะมั่นใจเอง เพราะว่าเมื่อคุณทำให้จิตใต้สำนึกคุณเชื่อว่าคุณเป็นแบบนั้น และคุณได้รับมันมาแล้ว จิตใต้สำนึกครับจะสั่งการให้การกระทำของคุณเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยครับ ลองดูครับ มันช่วยคุณได้มากมากเลยแหละ ทีนี้ครับ การที่เรารู้แล้วว่า belief system ครับมันทำงานยังไงคำถามที่พวกคุณคงจะสงสัยกันว่า แล้วมันส่งผลอะไรต่อความสำเร็จของเราครับ ถ้าบรรดาที่ผมพูดมาทั้งหมดแล้วคุณยังไม่เข้าใจหรือยังไม่เห็นภาพนะครับ ผมอยากให้คุณลองฟังตัวอย่างต่อไปนี้ก็ได้ครับ สมมุตินะครับ วันนี้นาย A ครับเขาเป็นคนหนึ่งนะครับ ฐานะยากจนครับ จบม.6 แต่รู้สึกว่าอยากจะดูแลครอบครัวได้ อยากที่จะมั่งคั่งร่ำรวย อยากที่จะประสบความสำเร็จจนสามารถดูแลครอบครัวและซื้อบ้านหลังใหม่ให้ครอบครัวได้ครับ และสิ่งหนึ่งที่เขามั่นใจครับ เขามั่นใจว่าเขาต้องทำอย่างนั้นให้ได้ เขาต้องซื้อบ้านให้ได้ เขาต้องรวยขึ้น เขาต้องประสบความสำเร็จ และทำให้ครอบครัวได้มีความสุขมากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เขาเชื่อครับ ผมจะใช้คำว่า positive กับ negative แล้วกันนะครับ เมื่อระบบความเชื่อเป็น positive แล้วครับ ต่อมาครับ มันจะส่งผลต่อความคิดของเขาครับ ความคิดของเขาคือ เขาจะพยายามมองหาโอกาสเสมอครับว่าจะทำยังไงให้ตัวเองรวยขึ้น จะทำไงให้ตัวเองมั่งคั่งมากขึ้น หรือทำให้ประสบความสำเร็จมากขึ้น ความคิดของเขาครับมันจะเริ่มประมวลผลและ process หาวิธีการให้เขาเดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้าจนไปถึงเป้าหมายได้ครับเมื่อมันเป็นอย่างนั้นแล้วครับเขาจะเห็นวิธีสารพัดอย่างเลยครับความคิดก็เป็น positive แล้วส่งผลไปหา emotion ครับอารมณ์ของเขาก็จะรู้สึกว่าเขาต้องทำเขาต้องกระตือรือร้นเขาต้อง action และต้องบ้าให้สุดเขาต้องทำให้สุดจริงๆโฟกัสแบบ 100% จริงๆอารมณ์เป็น positive แล้วครับส่งผลต่อการกระทำของเขาครับทุกๆวันที่เขาตื่นขึ้นมาสิ่งหนึ่งที่เขาจะทำคือทำงานเรียนรู้ทำงานเรียนรู้จนเขาเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นและเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นจนสุดท้ายเมื่อการกระทำของเขาเป็น positive แล้วมันจะแปลเปลี่ยนเป็นผลลัพธ์ครับเมื่อเวลามันไปถึงแล้วเขาจะได้ทุกสิ่งที่เขาต้องการและทุกอย่างที่เขาปรารถนาเองครับคุณว่ามาสมเหตุสมผลไหมครับอาจจะมีหลายคนแย้งนะครับว่าอ้าวอย่างนี้บางคนที่เชื่อมั่นก็อาจจะไม่ได้เป้าหมายนั้นมาสิ ใช่ครับมันมีอยู่กรณีเดียวเลยนะคือเขาไม่ได้เชื่อจริงๆครับเขาแค่พูดออกมาด้วยปากเพื่ออยากให้ตัวเองดูดีเท่านั้นเองอันนี้อาจจะเป็นคำพูดที่รุนแรงหน่อยนะครับแต่มันคือเรื่องจริงครับกลับกันครับนาย B เหมือนกันเป๊ะๆเลยแบบเกิดมาแบบบ้านยากจนเรียนไม่จบเหมือนกันมีเงินเดือนนิดเดียวเหมือนกันแต่เขารู้สึกว่าทำไมวะโชคชะตาถึงรังแกให้เรามาเป็นแบบนี้ทำไมวะเราต้องเกิดมาอยู่ในสถานที่แบบนี้ทำไมครอบครัวเราถึงต้องจนด้วยคุณว่าระบบความเชื่อเขาเป็นยังไงครับเชื่อว่าเขาจน เชื่อว่าเขาคงไปมากกว่านี้ไม่ได้เชื่อว่าเขาคงไม่มีโอกาสเชื่อว่าเขาคงไม่สามารถรวยได้สุดท้ายความเชื่อแปรเปลี่ยนมาเป็นความคิดครับคุณคิดว่าเขาจะคิดวางแผนอะไรไหมครับเพื่อจะทำให้ชีวิตของเขาเดินไปข้างหน้ามากขึ้นก็ไม่ไงครับสิ่งที่เขาคิดคือไหนๆกูก็ไม่มีทางละไหนๆโชคชะตาก็แกล้งกูละกูใช้ชีวิตไปเรื่อยเปื่อยของกูแล้วกันถูกไหมครับอย่าเพิ่งเถียงผมนะลองไปมองรอบๆตัวคุณก่อนครับ และคุณจะค้นพบว่าจริงเมื่อมันคิดแบบนั้นปุ๊บอารมณ์ที่เขาเป็นคือโคตรของโคตร negative ครับคุณจะสังเกตเลยคนพวกนี้แม่งจะบ่นจะด่าจะว่าจะโทษนู่นโทษนี่สารพัดรัฐบาลไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีเรื่องขายของไม่ได้โอ้โหร้อยแปดพันอย่างครับคุณว่าจริงไหมพออารมณ์มันเป็นอย่างนั้นแล้วครับมันส่งผลให้เขากระทำแบบไหนครับเมื่อขายของไม่ได้เศรษฐกิจไม่ดี งั้นเราหาของที่คุณภาพต่ำๆราคาถูกๆมาเพิ่มกำไรดีกว่าสุดท้ายลูกค้ากินเข้าไปไม่ happy คุณคิดว่ายังขายได้อยู่ไหมครับการกระทำก็ออกมาแย่ๆไงครับผลลัพธ์ที่ออกมาคืออะไรอยู่ไม่ได้วนกลับมาเหมือนเดิมก็คือไปโทษนู่นโทษนี่โทษสารพัดเลยครับผมเชื่อว่า2ตัวอย่างเนี้ยนาย A กับนาย B คุณน่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับว่า belief system มันส่งผลต่อความสำเร็จของคุณมากแค่ไหนทีนี้ครับผมมีคำถามทิ้งท้ายให้คุณครับเมื่อคุณรู้แล้วว่า belief system ทำงานยังไงคุณจะใช้ชีวิตให้มันแตกต่างไปจากเดิมยังไงแล้วครับคุณจะใช้ชีวิตเพื่อให้คุณเข้าใกล้ความสำเร็จของคุณได้มากขึ้นยังไงแล้วครับคุณจะทำให้มันเป็นเหมือนเดิมทุกๆอย่างหรือคุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตครับคอมเมนต์คุยกับผมด้านล่างครับและถ้าคอมเมนต์อันไหน ที่ผมรู้สึกว่ามันใช่มันดี ผมจะให้ทีมงานครับ ติดต่อไปหาคุณและ invite คุณเข้ากลุ่ม The Change Growth Circle ครับ มันเป็นกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อรวบรวมคนที่ต้องการพัฒนาตัวเองจริงๆ ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงครับ ในกลุ่มนี้ผมต้องบอกตรงๆนะครับว่าผมจะให้เฉพาะ Membership ของผมเข้ามาเท่านั้นนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิด Membership โปรแกรมนะครับ ผมจะให้อภิสิทธิ์พวกคุณที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆ เข้ามาก่อน เราจะส่งความรู้ส่งมุมมองดีๆ ให้กับคุณในทุกๆวันครับ หนึ่งในนั้นแน่นอนครับมีสิ่งที่เป็น mindset ดีๆให้กับคุณทุกๆวันเป็นเหมือนอาหารเช้าให้กับคุณทุกๆวันครับ และเราจะพูดคุยกันทุกๆเรื่องครับ แลกเปลี่ยนกันทุกๆเรื่องครับ และถ้าวันใดวันหนึ่งนะครับที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะนัดเจอกันเพื่อมาพูดคุยและแลกเปลี่ยนกันเราจะนัด meeting กันครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากให้มันเป็น กลุ่มนี้ผมให้อภิสิทธิ์แค่ไม่กี่คนครับ ลองมาคุยกันครับ คอมเมนต์ด้านล่างครับ และผมอยากจะฝากอะไรทิ้งท้ายก่อนจบ episode นี้กันครับ แด่คนที่ไม่เชื่อว่าเราสามารถดีขึ้นได้ ให้กับคนที่เชื่อว่าเราไม่สามารถไปมากกว่านี้ได้ ผมอยากจะเล่าเรื่องราวของผมให้ฟังแบบย่อๆนิดนึงนะครับ ครอบครัวของผมครับ แต่ก่อนนะ เราเป็นครอบครัวฐานะปานกลางครับ มีบ้าน มีรถ มีธุรกิจส่วนตัวนะครับ แบบในฝันที่ใครหลายๆคนเป็นเลยครับ แบบในฝันที่ใครหลายๆคนอยากจะเป็นเลยครับ แต่แล้ววันหนึ่งครับ มันเกิดการ management เงินผิดพลาดของครอบครัวผมนะครับทำให้เราต้องมีหนี้บ้านรถ บ้านกลายเป็นหนี้รถกลายเป็นหนี้ครับจนสุดท้ายส่งผลให้ความเชื่อของครอบครัวผม รู้สึกว่าโชคชะตาเล่นตลกกับเขาทำให้ต้องเสียทั้งบ้านทั้งรถไปครับธุรกิจที่ทำก็เริ่มโทษนู่นโทษนี่โทษรัฐบาลโทษเศรษฐกิจโทษทุกอย่างไปทั่วครับจนต้องไปลงทุนซื้อของที่มันราคาถูกมาขายครับสุดท้ายลูกค้าไม่ happy ครับลูกค้าก็หายไปหมดครับจะขายได้วันละ 3-4 พันเหลือ 1,000 2,000 จากวันละ 1,000 2,000 เหลือ 500 600จนสุดท้ายเหลือวันละประมาณ 200 300 ครับแน่นอนครับ 200 300 ไม่พอเพียงที่จะเลี้ยงดูครอบครัวของเราได้ครับทุกอย่างที่ผมเล่าไปมันคือประสบการณ์ตรงของผมครับและถ้าวันนี้คุณไม่เชื่อว่าเราเริ่มต้นจากศูนย์ได้จริงๆผมอยากจะบอกแบบนี้ครับว่าครอบครัวผมแม่งโคตรอย่างนั้นเลยครับแต่ผมไม่เคยโทษพวกเขานะครับที่ตัดสินใจอะไรผิดพลาดที่ทำให้ชีวิตของเรามันย่ำแย่แบบนั้นสิ่งที่ผมคิดก็คือผมขอบคุณเขาด้วยซ้ำครับถ้าครอบครัวผมไม่ได้เป็นแบบนั้นก็คงไม่มีผมในวันนี้ครับถ้าครอบครัวผมมีบ้านมีรถมีธุรกิจไว้ support ผมก็คงไม่มาพัฒนาตัวเองและเติบโตมากขนาดนี้ครับและผมเข้าใจพวกคุณดีครับว่ามันยากแค่ไหนการที่จะออกจากจุดๆนั้นผมพัฒนาตัวเองมา7ปีเข้าปีที่8มันยากมากๆครับที่คุณจะออกจากจุดนั้นได้จริงๆแต่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะรวยได้คุณจะประสบความสำเร็จได้ไม่มีอะไรที่จะขวางคุณได้ครับผมเป็นกำลังใจให้กับคนทุกๆคนนะครับที่ไม่เชื่อมั่นอะไรกับตัวเองเลยพ่อแม่ครอบครัวพี่น้องคนข้างบ้านจะไม่เชื่อมั่นอะไรเราก็ตามแต่คนที่คุณควรเชื่อมั่นที่สุดครับคุณอย่าลืมสิวันนี้คุณมีสิ่งที่ล้ำค่ามหาศาลมากเลยนะมันคือทรัพย์สินที่มูลค่าแพงมหาศาลมากครับคุณเปลี่ยนตัวเองได้ครับคุณเติบโตมากกว่านี้ได้ครับคุณก้าวจากจุดปัจจุบันออกมาได้ครับและถ้าคุณยังไม่เชื่ออีกผมท้าให้คุณลองครับใช้เวลากับการพัฒนาตัวเองประมาณ2ปีขั้นต่ำครับแล้วคุณจะเห็นเลยว่าเมื่อคุณมองย้อนกลับไปข้างหลังครับทำไม กูไม่พัฒนาตัวเองตั้งนานแล้ววะ ผมรับประกันว่าคุณจะพูดคำนี้นะครับ และผมขอเรียนเชิญพวกคุณทุกๆคนนะครับที่จะเรียนรู้อย่างจริงจัง พัฒนาตัวเองอย่างจริงจังครับ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีของชีวิตพวกคุณทุกคนเองครับ และถ้าคุณเอาความคิดแบบนี้ แนวคิดแบบนี้ และวิธีการแบบนี้ไปใช้ และมันได้ผลที่ดีกับชีวิตของคุณเองครับ ผมอยากให้คุณแบ่งปันต่อไปนะครับ แบ่งปันความรู้ดีๆเหล่านี้ให้กับคนอื่นๆอีกมากมายครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้มายกระดับคุณภาพชีวิตของสังคมของเราและคนรอบตัวของเราครับ ผมเป็นกำลังใจให้กับพวกคุณทุกๆคนนะครับ ขอให้นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ขอเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของชีวิตของคุณนะครับ แล้วเจอกัน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้ผมต้น The Change ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ Have a nice day ครับ